สวัสดี ยามบ่ายๆแก่ๆนะครับ นะคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ 29 นะถ้าจะไม่ผิดนะครับ นะก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ นะลุงโจก็อัปเดตวันนี้นะให้เห็น นะต่อจากคลิปที่ผ่านมานะครับ นะซึ่งงานในช่วงบ่าย ของวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายนนะ ก็ ช่างกำลังง่วนอยู่กับการทำฝาครับ นะซึ่งฝาก็เสร็จไปแล้ว 3 ด้านนะฮะนี่ แล้วก็ ช่างก็กำลังทำด้านนี้เป็นด้านสุดท้าย นะด้านนี้จะแคบๆนิดนึงนะเนื่องจากว่ามีไอ้เจ้ากันศาสตร์เก่ายังไม่ได้รื้อนะครับ นะซึ่งก็พอทำงานได้ นะมีช่างอยู่ด้วยกัน2ท่านนะ นี่ นะ อีกทีมหนึ่งก็ไปทำในส่วนของ ไอ้เจ้าฝ้าเพดานนะครับ นะในส่วนของช่างตรงนี้นะทำ2คนครับ เดี๋ยวยิงสกรูแล้วก็ตัดทีหลัง นะครับเป็น ฝาเชื้อรา นะเป็นฝาสำเร็จรูปนะครับ คล้ายๆกับยิปซัมสำเร็จรูปนะก็ง่าย นะเหมาะสำหรับ งานโครงสร้างภายนอกนะครับ แล้วก็กันน้ำกันฝน นะกันทุกอย่าง นะครับ ส่วนด้านในนี้นะนี่ด้านในนี้นะก็ ช่างก็ทำเพดาน ห้องชั้นลอย ของลุงโจได้ประมาณ 70-80% แล้วนะครับ นี่ก็ปีน นะเก็บงาน ในส่วนของเพดานที่ เป็นห้องใต้บันไดนะครับ นะซึ่งก็ทำงานยากอยู่พอสมควร นะฮะเพราะว่ามันมีพื้นที่จำกัดนะครับ นี่ตอนที่ยังไม่ใส่เพดานนี่แหมนะเรียกว่าโคตรร้อนเลยนะครับนะตอนบ่ายๆนะเพราะว่าหลังคามันก็ต่ำก็เตี้ยด้วยนะครับแล้วก็ มันไม่มีฉนวนอะไรเลยนะครับ นะพอใส่ไอ้เจ้า ฝ้าแผ่นเรียบนี้เข้าไปก็ นะลดความ ร้อนลงไปได้เยอะเลยนะครับ ในส่วนของ ไอ้เจ้าอุปกรณ์นะฮะต่างๆนะ นี่ก็จะมีแผ่นยิปซัมตรงโน้นเลยนะครับนี่ นะแผ่นยิปซัมนี่เอาวางไว้อยู่ไกลนิดนึงนะครับ ตอนนี้ช่างอีกคนก็ นะมาวัดแล้วก็ลุยเอาขึ้นไปนะครับเอา เก็บภาพได้พอดีนะครับ นี่นะก็ทยอย นำเอา แผ่นที่ได้วัดขนาดเรียบร้อยแผ่นต่อแผ่นนะต้อง วัดขนาดให้เป๊ะนะครับเพื่อความสวยงาม นะครับแล้วก็ส่งขึ้นไปให้กับช่าง อีกคนนึงนะครับนี่ นะเดี๋ยวก็จะเอามาแปะ นะเอาไว้ นะในส่วนที่ยังขาดอยู่นะครับไปเดี๋ยวเรา ไปดูใกล้ๆกัน แล้วก็ไต่ไอ้เจ้าบันไดลิงนี้ขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็รายละเอียด ของงานก็ค่อนข้างที่จะละเอียดขึ้นนะครับละเอียดขึ้นเรื่อยๆนะวันนี้เพิ่มเติมเข้ามาเห็นไหม ฝาเนี่ยก็จบไปแล้ว2ด้านนะครับนี่นะก็ยังจบไม่หมดนะ แต่ว่าก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับเหลืออีกฝาด้านนี้นะ ซึ่งช่างก็กำลังทำครับตอนนี้ นี่ ก็ติดแบบนี้เลยง่ายๆเลยนะครับนะต้องใช้ฝีมือสักหน่อยนึงนะ แต่ว่าระวังไอ้เจ้าขี้ อะไรอะ ขี้ยิบซ้ำนี่นะมันจะเข้าตาครับ นี่ นะ พอได้ ระยะแล้วก็ นะก็ ยิงต่อแบบนี้เลยนะครับ นะเดี๋ยวใช้สว่านไฟฟ้านะมีความจำเป็นนะสว่านไฟฟ้านะครับ เนื่องจากว่าใช้ง่ายลอกไม่จัด นะครับ นี่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ นะเพราะว่าลุงโจตกลงกับช่างนะว่าจะทำไป2ระดับ นี่มา มันก็เตี้ยๆนะ <laughs> ไม่ได้สูงนะครับ นะพอดีหัวเลยนะครับนะต้องระมัดระวังนิดนึง นะวันนี้ก็ได้งานเพดานนะช่วงบ่าย นะงานเพดานแล้วก็ มีงานไอ้เจ้าฝา นะซึ่งต้องเก็บรายละเอียดนะครับ นะก็ค่อยๆไปแบบนี้แหละนะครับ นะเพราะมันเป็นงานละเอียดที่จะต้องทำ นะให้แล้วเสร็จทีละอย่างละอย่างไปนะครับ นะติดตั้งไอ้เจ้าบานหน้าต่างแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นผนังเบาครับ นะโครงผนังเบานี่ก็ เรียกได้ว่าช่างก็ทำไปแล้วด้านนี้ด้านหนึ่งนะครับ นะส่วนด้านนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับนี่ ก็รอแต่ นะประกอบในส่วนของฝา ด้านนอกให้เสร็จนะครับ ส่วนด้านในก็ไม่มีปัญหา นะด้านนอกเนี่ยมันจะเป็น เชอร่านะครับ ส่วนด้านในนี้ก็จะเป็นยิปซัมบอร์ดนะครับเพราะว่ามันเป็นโครงภายในนะครับ นี่ลุงโจก็ถ่ายให้เห็นนะบรรยากาศในการ ทำงานนะครับของช่างอยู่ทาง ด้านบนนะครับนี่นะ อันนี้คือด้านบนดาดฟ้านะครับ นะฮะ ต้องช่วยกันทำนะฮะ เป็นทีมนะทีมงานเขาเรียกว่าทีมงานนะฮะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยววันต่อไปก็คงจะต้องได้ติดตั้งไอ้เจ้า วงกบบานสไลด์นะซึ่งลุงโจก็ซื้อมาเรียบร้อยนะครับ นะอุปกรณ์ก็เหลือเฉพาะช่างในการติดตั้งนะครับ ก็ ให้เห็นบรรยากาศในการทำงานนะครับ นี่ บ้านหลังน้อยนะของลุงโจเนี่ยก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นะบานนี้ก็เปิดสไลด์ได้นะมันจะเป็น ออกสีเขียวๆนะมันจะไม่ใสซะทีเดียวนะครับ นะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นบานสไลด์ นะข้างนอกก็จะมี เขาเรียกว่าลูกกรงนะครับที่ติดมากับบาน นะแต่ว่าอยู่ข้างบนเนี้ยนะคนที่สูงประมาณ160ยืนทางนี้ได้สบายนะฮะ นะถ้า170ขึ้นไปนี่ก็ จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะทางด้านหลัง แต่ว่าด้านนี้สบายเลยครับนะเพราะว่าประมาณ2เมตรได้นะครับ นี่บรรยากาศของช่างทำงานกันแบบนี้ให้เห็น การทำงานนะครับ ก็เก็บรายละเอียดให้เห็นทุกจุดนะครับ ก็โชคดีช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะครับ นะแต่ว่าการทำงานก็ไม่ร้อนมาก นะครับแล้วก็ฝนไม่มีนะครับช่วงนี้ฝนไม่ตกนะครับ ก็เป็น ความโชคดีนะที่เราเลือกทำในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ขออภัยนะครับ ไปหลงกดนะครับนี่ ขออภัยนิดนึงนะไปหลงกด ปุ่มนะทำให้อุปกรณ์ของเรารวนไปนิดนึงนะครับ เอาเดี๋ยวปล่อยให้ช่างลุยงานกันต่อนะครับส่วนลุงโจก็จะไปอัปเดต ข้างล่างนะครับว่ามีอะไรนะช่วงนี้วันสองวันเนี้ยนะทาง ทีมช่างก็จะลุยข้างบนกันก่อนนะช่างบอกว่า คือถ้าลุยข้างล่างเนี่ยมันจะต้องมีเนี่ยไอ้เจ้านั่งร้านเนี่ยนะมันต้องได้ ประกอบแล้วก็เข็นไปเข็นมานะครับนะฉะนั้นแล้วช่างบอกว่าจะต้องทำข้างบนให้แล้วเสร็จนะครับเดี๋ยวเสร็จห้องนี้ทำเพดานเสร็จตรงนี้นะก็จะต้องมาทำเพดานตรงนี้อีกครับนี่นะ เพดานตรงนี้ก็ จะทำเหมือนกันกับเพดานข้างบนนะครับโดยทำ ลาดมานะฮะกับ ในส่วนของ ไอ้เจ้าหลังคาเลยนะครับนะลาดมาให้เป็นห้องโถงที่กว้างๆนะ นี่เป็นการออกแบบที่เรา ออกแบบไปแบบนั้นนะครับ นี่พอติดตั้งได้แล้วก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ นะช่างก็จะ ตัดนะครับนี่นะ ด้านนี้มันเป็นด้านยาวนะก็สามารถที่จะ ใส่เข้าไปได้เลยนะแต่ว่า ไอ้พวกผนังของบ้านลุงโจมันไม่ได้ฉากอะไรนะฮะนี่นะก็ต้องแก้กันไป นะครับ เอาเดี๋ยวคลิปนี้นะก็อัปเดตให้เห็นนะครับการทำงานของทีมช่างนะครับ นะว่าตลอดทั้งวันนะครับก็ได้งาน เยอะแยะนะครับ นะซึ่งก็ถือว่าเป็นความพอใจนะลุงโจพอใจ นะในส่วนของการทำงานของทีมช่างนะครับ นะเพราะว่ามันเป็นงานฝีมือนะครับ นะแล้วก็ไอ้พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆเราก็สั่งเข้ามาเพิ่มเติมตลอดนะครับนะดูมุมนี้นะก็จะเห็นว่าลุงโจจะเปิดคลิปให้เห็นมุมนี้ นะซึ่งก็จะเห็นที่มัน เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือ ไอ้เจ้าผนังเห็นไหมฮะผนังที่เป็น สีเทาๆนั่นแหละนะก็เหลือช่องว่าง นะทางด้านขวามือของคลิปนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้ นะเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะปิดด้วยบานประตูครับ แต่ว่าช่างคงจะเอาไว้ทำทีหลังนะครับ ส่วนไอ้พวกเส้นสายไอ้เจ้าพวกเนี้ยนะ อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะลงรายละเอียด ทีหลังนะครับ ก็ลุงโจชอบสีออก ทึมๆแบบนี้นะไม่ค่อยชอบสีหวือหวา แล้วก็ด้านหน้าก็ จะไม่เอาหน้าต่างนะครับนะเพราะว่ามันมีประตูอยู่แล้วประตูนี้มันก็ออกสีใสๆออกเขียวๆอ่อนๆนะครับก็เลยไม่ต้องทำหน้าต่างเพิ่มเติมเอาหน้าต่างเอาไว้เฉพาะ2ด้านทางด้านหลังอีกบานเล็กๆบานหนึ่งก็ใช้ได้นะครับ นะเดี๋ยวจะต้องเลือกสี ราวรั้วนะครับว่าจะเอายังไงนะครับส่วนไอ้เจ้าพวกเหล็กอะไรต่างๆนี่นะเดี๋ยวลุงโจค่อยคุยกับช่างอีกทีหนึ่งนะก็อาจจะต้องหาไม้เชื้อราอะไรมาปิดนะครับตกแต่งอีกทีนึงนะครับ นะส่วนเสาเนี่ยก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าท้ายที่สุดนะเราจะต้องก่ออิฐอะไรหรือไม่ยังไงมันเป็นการตกแต่งนะครับคือการใช้งานมันใช้งานได้อยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าทำให้มันสวยอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องใช้ฝีมือใช้เวลานะครับ เห็นไหมด้านนี้ นะด้านนี้ก็เสร็จแล้วเห็นไหมครับ นี่ ด้านนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมนะสองด้านนะครับ นะคือที่เห็นว่าเสร็จก็คือฝานะฝา นะระเบียงด้านนี้ก็ นะสามารถเดิน ชมวิวได้ชิวๆเหมือนกันนะครับนะเป็นระเบียงสองด้านที่เข้าออกทางนี้ได้นะครับนี่ด้านนี้ก็ยังค้างคาอยู่2วันละ นะ นี่ก็คืองานที่อัปเดตขึ้นมาวันนี้นะครับ ได้ไอ้เจ้าฝา นะแล้วก็เพดานนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะต่อ งานเพดานงานฝางานฝ้า นะเพื่อให้ แล้วเสร็จไปทีละห้องนะครับ นะก็คงจะเสียเวลา อยู่กับด้านบนนะครับ ในช่วงวันสองวันนี้นะก็น่าจะเก็บด้านบนนี้ให้หมดเลยนะครับนะพอเก็บงานด้านบนตกแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ติดบานประตูเข้าไปก็จบครับ นะบานประตูนี่ก็อัดซิลิโคนเอานะครับให้มัน กันฝนนะครับนะก็อัปเดตให้กับนะทุกท่านได้เห็นกันนะครับนะเป็นคลิปที่น่าจะ 29 ละมั้งนะครับนะคงจะอีกหลายคลิปนะครับนะคลิปละเล็กคลิปละน้อยนะเพื่อให้เห็นบรรยากาศ ในการอัปเดตบ้าน รีโนเวทสไตล์ของสถาปนิกนะแล้วก็ทีมงานวิศวกะนะครับก็คือ นึกไปด้วย ปรับไปด้วยกะไปด้วยนะครับแล้วก็ลงมือทำเท่านั้นเองนะครับสวยไม่สวยก็นะตามที่ท่านได้เห็นอยู่นี่แหละนะครับสำหรับลุงโจก็พอใจมากนะครับนะไม่นึกไม่ฝันว่านะทีมงานวิศวกร นะครับก็คงจะนะหาแบบแน่นอนนะครับว่าเอ๊ะแบบนี้มันแปลกๆนะเอามายังไงนะรีโนเวท บ้านชั้นเดียวรีโนเวทไปมานะไง มาเป็นบ้านชั้นครึ่งแบบนี้หรือว่ากึ่งสองชั้นแบบนี้ได้นะมันก็ต้องอยู่ที่ทีมงานวิศวกะแล้วนะครับเอาคลิปนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับอัปเดตให้เห็นการทำงานของช่างเพียงเท่านี้กันก่อนครับ